สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารับคำท้านะคะจาก channel นี้ค่ะ Mind R&M นะคะ ก็ CR
น่าจะเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ ก็ขอให้เป็น CR คนสร้างก็แล้วกันนะคะ ก็มีคำถามทั้งหมดนะคะ อยู่ 11 ข้อตามนี้ค่ะ นี่นะคะ 11 ข้อก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องแต่ข้อแรกกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 นะคะ ถามว่าสกุชชี่ที่มีกลิ่นหอมมากที่สุดนะคะ เป็นชิ้นนี้นะคะกลิ่นหอมที่สุดนะ ข้อ 2 นะคะ ถามว่าส
กุชชี่ที่แข็งที่สุดนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ
ข้อ 3 นะคะ ถามว่าสกุชชี่ที่เกี่ยวกับ
ผลไม้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แท็กค่ะ แล้วก็บาร์โค้ดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ลายเส้นค่ะ
ข้อที่ 4 นะคะ ถามว่าสกุชชี่
ที่เกี่ยวกับกีฬานะคะ ก็จะเป็นบอลค่ะ ก็นี่เป็นแท็กนะคะ
ข้อที่ 5 นะคะ สกุชชี่ที่ใหญ่ที่สุดในคอลเลกชัน
นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นจัมโบ้รีอซอฟค่ะ
ข้อที่ 6 นะคะ สกุชชี่
ที่เล็กที่สุดในคอลเลกชันนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นปลาไทยากิจิ๋วนะคะ ก็จะมีตามนี้ค่ะ แท็กนะ
ข้อที่ 7 นะคะ สกุชชี่ที่มี
มีตำหนิเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นโดนัทนะคะ
ชิ้นนี้ของ Only Sweet
คาเฟ่กับของไอบูมนะคะ นี่นะ นิ่ม slow มาก ก็มีลายเส้นนะคะ แล้วก็ของบลูมค่ะ ก็ตำหนิอู้
ก็ตำหนินะคะอยู่ตรงนี้
ค่ะ นี่นะคะตำหนิ ตรงนี้นะคะ
ข้อที่ 8 นะคะ สกุชชี่ชิ้นไหนที่
จะเริ่ม rare นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นแฮงเกอร์นะคะ
นี่เป็นแพ็กเกจค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ ถามว่าสกุชชี่
ชิ้นไหนเหมาะกับตัวเองนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นเค้กนะคะ
ข้อที่ 10 นะคะ สกุชชี่ที่แพ็กเกจสวยนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่
11 นะคะ ถามว่าสกุชชี่ที่แท็กสวยนะคะ ก็จะเป็นแท็กชิ้นนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็มีปักกี้แล้วก็ลายเส้นนะ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ
ค่ะกับแท็กนี้นะคะ ก็คนที่ท้านะคะ คนแรกนะคะ ขอท้าคนในกลุ่ม Friendly Squishy Gang นะคะ คนที่2เนิร์ดนพวรรณค่ะ คนที่ 3 พี่พันชี่สไมลี่นะคะ คนที่ 4 วายโยสวีทเบลลี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย